ว่าพี่น้องเสื้อแดงเนี่ยนะครับ ยังอยู่ข้างสถาบันพระมหากษัตริย์นั่นคือการแยกแยะด้วยเหตุด้วยผลไม่เหมือนกลุ่มคนบางกลุ่มในตอนนี้นะครับที่ด่าประเทศตัวเองลามไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์โดยไม่มองเหตุมองผลนะครับ
ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินมารูปแบบไหนรัฐธรรมนูญแก้ได้ หรือแก้ไม่ได้หรือแก้ได้มีเงื่อนไขผลที่ออกมาม็อบก็จะไม่หยุดเห็นไหม ม็อบยังคงเดินหน้าอยู่ เพราะเป้าหมายของเขาต้องการที่จะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ไขเพื่อใครเพื่อประโยชน์พวกเขาแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องใช้เงินเท่าไหร่ สี่พัน ล้านบาท สี่พัน ล้านบาทซื้อวัคซีนได้ สามพัน กว่าล้านโดสนะครับนั่นหมายความว่าเราจำเป็นไหมไม่มีความจำเป็นไม่มีความจำเป็นจะไม่มีการแก้แต่เขาจะทำไงเขาก็ต้องลุกบุกตีเขาหวังอะไรนิรโทษกรรม นะเดี๋ยวอีกไม่นานเราจะได้ยินเรื่องนิรโทษกรรมตัวละครตัวสุดท้ายโผล่มาแล้วทักษิณโผล่มาเสื้อแดงมาเลยเสื้อแดงโผล่ทันทีเลย สังเกตไหมฮะเสื้อแดงโผล่มาทันทีทักษิณมาเสื้อแดงโผล่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับ <coughs> วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้น แผนจ่อยึดทำเนียบ นะซึ่งมีการเคลื่อนพล ไม่ว่าจะเป็น P-Move นะครับไม่ว่าจะเป็นม็อบบางกรอยนะครับไม่ว่าจะเป็นม็อบเดินทะลุฟ้า ซึ่งเดินไปล้อมทำเนียบรัฐบาลแล้วก็มีการจัดชุมนุมเคลื่อนไหวเกิดขึ้น เราไปดูในเชิงปรากฏการณ์นะครับแล้วมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กันครับ
นะครับวันนี้ลูกหลานนะครับ ใครเป็นเสื้อแดง แล้ว ยืนหยัดอยู่ข้างสถาบันพระมหากษัตริย์ตบมือครับตบมือตบมือนะครับตบมือพี่น้องครับการที่นะครับพี่น้องผมจะพาพี่น้องมาตั้งข้อสังเกตนะครับว่าพี่น้องเสื้อแดงเนี่ยนะครับ ยังอยู่ข้างสถาบันพระมหากษัตริย์นั่นคือการแยกแยะด้วยเหตุด้วยผล ไม่เหมือนกลุ่มคนบางกลุ่มในตอนนี้นะครับที่ด่าประเทศตัวเองลามไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์โดยไม่มองเหตุมองผลนะครับ พี่น้องนะครับ พี่น้องเสื้อแดงที่มีแนวคิดแบบนี้นะครับเราอย่าไปปิดกั้นนะครับ แต่ให้เราโอบอ้อมเขานะครับเพราะเขามองถึงบริบทบ้านเมืองเราจริงๆถึงแม้อุดมการณ์ทางการเมืองจะแตกต่างแต่เรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ คือเรื่องของเสาหลักของประเทศทุกคนไม่ว่าจะเป็นแดงเป็นเหลืองนะครับ ต้องอยู่ในประเทศที่มีเสาหลัก ในเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะฉะนั้นนะครับการรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์เอาไว้นะครับนี่คืออุดมการณ์ของคนรุ่นใหม่ นะฮะ คนรุ่นใหม่เรานะครับไทยรักษาเราไม่ยุ่งการเมืองนะครับเราไม่มีฝ่ายทางการเมือง แต่เรามองว่าการมีสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับทำให้เรานะครับใช้ชีวิตได้อย่างปกติพี่น้องผมตั้งข้อนี้ขึ้นมาทำไมนะครับกำลังจะบอกว่าอะไร บางบางอย่างบางเรื่องที่คนรุ่นใหม่กลุ่มปลดแอกข้างบนนะครับ ผมเชื่อนะครับว่าน้องๆเนี่ยข้างบนเนี่ยนะมีแนวคิดแบบนั้นนะครับ โทษทุกอย่าง โทษสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้ประเทศไทยมาได้แค่นี้ พี่น้องครับผมจะบอกว่า ให้พี่น้องไปดูพม่า ให้พี่น้องไปดูเขมร ไปดูเวียดนาม นะครับประเทศเหล่านั้นนะครับไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ ผมก็จะบอกว่าอะไรนะน้องๆข้างบนฟังให้ดีนะครับคนเดียวที่เข้าใจ นั่นคือเพชรเม็ดหนึ่งของเราก็เหมือนกันนะฮะ ประเทศเหล่านั้นไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ พี่น้องครับเหตุการณ์การล่าเมืองขึ้นสมัยรศสิบสอง ประเทศในภูมิภาคนี้เราเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนา ทางอาวุธนะครับพี่น้องฟังให้ดีนะครับ ประเทศตะวันตกอย่างฝรั่งเศส ที่พ่อมันที่เชิดทูนทุกวันนี้ฝรั่งเศสนี่แหละร้อยปีก่อนมันมาล่าเมืองขึ้น เราเสียจันทบุรีไป นะฮะ ประเทศอย่างคนอย่างนายปิยบุตรยกย่องนักหนานี่แหละประเทศนี่แหละ
ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นนะม็อบเดินทางไปสองวันเดินทางไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยมุ่งหน้าไปทำเนียบรัฐบาลรัฐบาลก็ ไม่ทำการสกัดกั้นนะให้อยู่บริเวณโดยรอบทำเนียบรัฐบาลนะผู้บัญชาการรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลซึ่งเป็นโฆษกก็ออกมายืนยันบอกว่าการกระทำของม็อบนั้นมีความผิดสองข้อหา นะครับคือละเมิดพรกฉุกเฉินนะครับแล้วก็ละเมิดพรกควบคุมโรค สองข้อหานี่โดนแน่นอน นะครับ นั่นคือข้อกล่าวหาม็อบก็อ้างเรื่องของบางกรอยนะเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเรื่องของบางกรอยอีกคลิปหนึ่ง นะครับแล้วก็ม็อบ พี มูฟ นะครับออกมีการเคลื่อนไหวตอนนี้ม็อบก็เรียกร้องฮะ แกนนำก็มีการเรียกร้องจากในคุกบอกว่าจะต้องมีการสู้กันอีกรอบว่าจัดชุมนุมใหญ่อีกครั้งหนึ่ง จะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะต้องมีการเคลื่อนไหวในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองฮะหลักนี้เขาเรียกว่าอะไรดาวกระจายนะกระจายเข้าไปไหนมุ่งหน้าไปที่เดียวทำเนียบรัฐบาลมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในเชิงงานสังเคราะห์นะสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ตอนนี้นะเป็นกลยุทธ์การยึดทำเนียบ เหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนไหมเคยเกิดขึ้นมาก่อนฮะในสมัยการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่เข้ายึดทำเนียบรัฐบาลการชุมนุมของกลุ่มกปปสนะครับการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงก็ใช้กลยุทธ์นี้ใช้หลักดาวกระจายสร้างความฮือฮากับสื่อมวลชนเดินกันกระหลองกองแข็งกำลังก็มีนิดเดียวจะยึดทำเนียบก็ยึดไม่ได้ตอนนี้พีมูฟมาแล้วสมัชชาคนจนนะที่ผมเรียนไว้เขาไปรอเมื่อไปรอบอกจะปักหลักปักค้างยอ เพื่ออะไรในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองพอใช้หลักดาวกระจายมาถึงมันก็จะม็อบค่อยๆทยอยเข้ามาทยอยเข้ามาทยอยเข้ามานะครับรอเวลา ล้อมอะไรทำเนียบรัฐบาลคือเป้าหมายที่สั่งงานที่บัญชาการของรัฐบาลซึ่งเคยเจอมาก่อนรัฐบาลยิ่งลักษณ์สมัครสมชาย <laughs> เขาก็เอาบ้าง <laughs> หลักที่เคยมาก่อนก็เอาบ้าง ตอนนี้ ทางฝั่งรัฐบาลทำอย่างไรก็มอบให้ธรรมนัสเข้าไปทำการเจรจากับม็อบบางกลอยทำการเจรจากับพีมูฟ นะครับทำการเจรจากับม็อบทะลุฟ้านะซึ่งกำลังไม่ค่อยมีแล้ว กำลังมีไม่มากกร่อยไปทุกๆวันแล้ว ก็พยายามมีอาจารย์พยายามจัดกิจกรรมจัดเวทีเสวนาเรียกร้องโน่นนี่นั่นจะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญฝ่ายค้าน นะกับพรรคไอ้แมวก็ต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญพรรคธนาธรก็ต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ไขใครไม่แก้มีเรื่องเราไม่ผ่านวาระสามอย่างนั้นอย่างนี้จะจัดการนะฮะ จตุพรก็ประเมินว่าจะมีการคว่ำ นะในช่วงสวนะจะเกิดการลุกฮือจะเกิดการชุมนุมประท้วงเกิดขึ้นนะในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนท่านผู้ชมและเรียนหุ้นส่วนไปแล้วนะครับบอกว่า ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินมารูปแบบไหนรัฐธรรมนูญแก้ได้ หรือแก้ไม่ได้หรือแก้ได้มีเงื่อนไขผลที่ออกมาม็อบก็จะไม่หยุดเห็นไหม ม็อบยังคงเดินหน้าอยู่ เพราะเป้าหมายของเขาต้องการที่จะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ไขเพื่อใครเพื่อประโยชน์พวกเขาแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องใช้เงินเท่าไหร่ สี่พัน ล้านบาท สี่พัน ล้านบาทซื้อวัคซีนได้ สามพัน กว่าล้านโดสนะครับนั่นหมายความว่าเราจำเป็นไหมไม่มีความจำเป็นไม่มีความจำเป็นจะไม่มีการแก้แต่เขาจะทำไงเขาก็ต้องลุกบุกตีเขาหวังอะไรนิรโทษกรรม นะเดี๋ยวอีกไม่นานเราจะได้ยินเรื่องนิรโทษกรรมตัวละครตัวสุดท้ายโผล่มาแล้วทักษิณโผล่มาเสื้อแดงมาเลยเสื้อแดงโผล่ทันทีเลย สังเกตไหมฮะเสื้อแดงโผล่มาทันทีทักษิณมาเสื้อแดงโผล่ สถานการณ์แบบนี้จะเป็นยังไง นะครับรัฐบาลก็รู้แล้วล่ะว่าเขาจะมายึดเขาก็จึงพยายามให้คนไปเคลียร์พยายามคุยด้วยเงื่อนไขคุยด้วยเงื่อนไขไม่ได้เขาก็จำเป็นต้องสลาย ส่วนเพนกวินเป็นยังไงตอนนี้ก็ รับรายงานนะว่าได้ไปอยู่แดนพิเศษแดนห้า ผู้ต้องหาเด็ดขาดคือโทษประหารชีวิตไปนอนขังรวมนะ เพนกวินซ่านะ ปรากฏว่า กระทรวงยุติธรรมนะก็กรมโดยกรมราชทัณฑ์ก็ไปขังไว้กรณีพิเศษ ก่อนหน้านี้ก็โพสต์ข้อความโน่นนี่นั่นยังค้างแกนนำอีกหลายคนนะไม่รู้อานนท์จะได้ไปหรือเปล่าแต่สมัยพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยขอไปหากลุ่มคนเสื้อแดงนะ ก็โดนแยกขังแบบนี้ นะครับก็หายนิ่งเงียบไปพักใหญ่ๆนะตอนนี้ก็หายซ่าแล้วแกนนำเสื้อแดงเคยโดนอย่างนี้มาก่อนนะ นะ ตอนนี้ฝ่ายต่อต้านกลยุทธ์ของไอ้แมวก็จะดาวกระจายดาวกระจายก็ไปล้อมทำเนียบหวังว่าเขายึดทำเนียบหลักนะไม่ยึดทำเนียบก็ยึดสภาไม่ยึดสภาก็ศาลไปป่วนศาลไม่ป่วนศาลก็สถานที่ประชุมสี่ที่อย่างที่ผมเรียนเนี่ยสี่หลักก็เดินอยู่แค่นี้ นะครับทำเนียบคือเป้าหมายไหมเป้าหมายนะครับเขาจะรุกบุกตีเมื่อไหร่เขายึดทำเนียบเมื่อไหร่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองในจังหวะของมันเนี่ย เขาวางไว้วันที่หกเมษายน ทำไมวันที่หกเมษายนวันจักรีเขาจะสร้างความวุ่นวายในวันจักรี นะครับเพราะเราคงเห็นว่าการต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องกับคนเหล่านี้ และเขาแสดงเจตนารมณ์ชัดเจนฮะ บอกว่ารักชาติรักชาติรักชาติถึงเวลาบางคนก็ถึงเวลาเพลงชาติมาก็นอน นะนอนไม่ยอมรับเพลงชาติต่อต้านแม้กระทั่งชาติของตัวเองเพลงชาติของตัวเอง นะครับที่เปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับคือพวกนี้เป็นคนขวางโลกเอาไว้ง่าย นะครับสถานการณ์ของเขาจะเป็นยังไงม็อบจะเป็นยังไงพวกเรายังรู้จะบุกยึดทำเนียบรัฐบาลก็รู้แล้วจะแก้ปัญหาแก้ได้ไหมได้ยากไหมไม่ยาก นะครับเมื่อทุกคนรู้ทุกคนก็ต้องแก้ปัญหา นะครับกำลังเขามีพอไม่ยึดทำเนียบยังไม่มีพอมันเป็นทัพหลวงหรือยังยังไม่ใช่ทัพหลวง นะครับแต่สิ่งที่เราได้เห็นคือมีเสื้อแดงโผล่มาแล้ว หลังจากยิ่งลักษณ์กับทักษิณโผล่ขึ้นมาเสื้อแดงโผล่ขึ้นมาเลยตัวละครตัวสุดท้ายโผล่ขึ้นมามาเลยเสื้อแดงมาแล้ว นะครับเสื้อส้มเสื้อส้มแผ่วลงแผ่วลงแต่เสื้อแดงมาแทนเริ่มมาสำทับ ตอนนี้เขาจะเคลื่อนใหญ่หรือยังยังไม่เคลื่อนใหญ่ รู้ได้ไงมันยังไม่มีการเรียกประชุมในตึกเดิม ไม่เรียกประชุมนักการเมืองและพรรคการเมืองของเขา นะฮะและก็ยังไม่ได้มีการจ่ายเงิน เขาจะจ่ายเงินกันเมื่อไหร่ฮะหนีไม่พ้นเขาจะจ่ายเงินในช่วงนะสิ้นเดือน นะก่อนวันที่หกเมษายนก็จะจ่ายก่อนวันที่ก่อนคงประมาณเดือนมีนาคงจ่ายเงินแล้ว นะครับเพื่อเคลื่อนหาคนเข้ากรุงเทพมหานคร อบจ.ที่เขาชนะไปสิบจังหวัดนะก็คงขนถูกขนเข้ามาในกรุงเทพมหานครเช่นกัน เกมนี้เป็นกลยุทธ์ทางการเมืองเป็นแผนลับที่มีการมีหลักที่เคย เกิดขึ้นมาก่อนนะครับเป็นแผนลับใหม่ของเขาที่ตอนตอนนี้ไล่ไปสภาก็ไม่ได้นะรัฐธรรมนูญก็แก้ไม่ได้แก้มาผ่านวาระสามก็ต้องทำประชามติทำประชามติเขาก็อยากจะรอดนะก็ขู่ว่าถ้าไม่ทำประชามติไม่ยอมให้ทำหรือว่าทำมาแพ้ฉันก็ไม่ยอมก็ป่วนอาละวาดละโวยวายจะใช้ความรุนแรง ผมเรียนย้ำนะ นะฮะว่ารัฐบาลไม่เคลียร์ให้จบ ก่อนวันที่หกเมษายน ปล่อยเกมผ่านวันที่หกเมษายนขึ้นไปการพัฒนาทางการเมืองจะเกิดขึ้น นะครับงานนี้ไม่ใช่เฉพาะเผากรุงเทพ นะครับปีห้าสามที่ว่ารุนแรง ปีนี้จะรุนแรงกว่าไปดูในเชิงสถิติว่าเกิดอะไรขึ้น สเปนเกิดการชุมนุมประท้วงเผารถเผาก่อการจลาจลเกิดขึ้นใน รัสเซียเกิดการกวาดล้างกลุ่มต่อต้านวลาดิเมียร์ปูตินจับกุมไปสองร้อยคนพม่านะฮะเกิดการชุมนุมประท้วงมีการฆ่าทิ้งไปวันเดียวเนี่ยสิบสองรายรวมแล้วเกือบร้อยรายแล้ว นะฮะที่มีการสังหารฝ่ายต่อต้านนะครับการชุมนุมประท้วง ในฮ่องกง มีการกวาดล้างกลุ่มม็อบทั้งหมดจับกุมคดีตามกฎหมายทั้งหมดในประเทศไทยจับกุมไปแล้วบางส่วน นะครับผมเรียนย้ำนะ ว่าต้องเคลียร์ให้จบ ก่อนวันที่หกเมษายนถ้าเคลียร์ไม่จบ วุ่นแน่นอนเพราะแผนลับของเขามีเป้าหมายในการยึดทำเนียบรัฐบาลและไม่ใช่เล่นงานเฉพาะพลเอกประยุทธ์เป้าหมายต้องการกดดันสถาบันเพื่อให้ นิรโทษกรรมให้กับพวกเขาและครอบครัวทั้งหมดให้พ้นผิดจากการทุจริตนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เจ็บปวดกว่าสิ่งใด เมื่อใครที่เคยดีต่อกัน มานานแสนนานต้องแปลเปลี่ยนไป หากเป็นเหตุผลที่คนหนึ่งทำผิดจนเกินอภัยก็ยังไม่น่าเสียใจ อย่างนี้ แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่คิดเห็นแตกต่าง ถึงกับแบ่งฝ่ายแยกข้างเพียงนี้ทั้งที่ลึกๆในใจ ก็ยังรู้สึกอยากคืนดีเพียงมีทิฐิศักดิ์ศรี เบียดบัง ทำลายกำแพงที่มันกันกลาง ระหว่างหัวใจของกันและกัน ในเมื่อจุดหมายคือความดี ไม่มีเหตุผลต้องทะเลาะกัน คิดถึงรอยยิ้มในวัน วานที่เคยมี หันหน้าเข้าหากันจับมือประสานหัวใจ รักกันเถิดคนไทยนับแต่นี้ ลืมเรื่องที่เลวร้ายทำลายกำแพงใจที่มี ด้วยรักศรัทธาและหวังดีต่อกัน พี่น้องที่รักทั้งหลาย นี่คือพลัง นี่คือจิตวิญญาณของลูกหลานไทย นี่คือชัยชนะของความสามัคคีที่มีต่อความขัดแย้ง นี่คือต้นแบบของการเสียสละ เพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ และนี่คือเสียงแห่งพลังของพ่อแม่พี่น้องชาว ทำลายกำแพงที่มันกั้นกลาง ระหว่างหัวใจของกันและกัน ในเมื่อจุดหมายคือความดีไม่มีเหตุผลต้องทะเลาะกัน คิดถึงรอยยิ้มในวันวาน ที่เคยมี หันหน้าเข้าหากันจับมือประสานหัวใจ รักกันเถิดคนไทยนับแต่นี้ ลืมเรื่องที่เลวร้ายทำลายกำแพงใจที่มีด้วยรักศรัทธาและหวังดีต่อกัน